เพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อนสี่
นะฮะเราจะให้เฉพาะ
นี่ดูนะคะ
นะคะเราก็มา
รับแก่
โอ้
ต่อนะ
ถ้วยพระราชทาน
แอด
คะเป็น EP
ใน
มินว่าจะ
ที่
วันพรุ่งนี้
จบคลิป
สองใน
นะฮะเราจะต้อง
จบไม่ได้นะคะ
รอบ
ส่งก่อนที่
ต้องดูแลนแชมป์
แกรนด์
ในสนามเราเลย
ก่อนนะคะ FC
แชมป์
ดูอีกสัก
ตั้ง
นะคะ
ครู่ว่า
ขากล้องไม่ทันเลย
เก่งเล็กจะสู้
หรือแข่งเป็น
นะคะต้องขอโทษเพื่อน
เก่งใหญ่ได้
ภาพรวม
FC
ไหมวัน
นั่นเอง
ด้วยนะคะ
นี้หรือว่าเก่งเ
ชิงชนะเลิศ
นี่
ก่งเล็ก
สูงสุดนะ
นะ
จะให้พี่ๆเขาไปก่อนเลยมาดูใจกรรมการนะครับว่าเดี๋ยวการเปรียบเทียบแบบมีตรรกะแบบมีเหตุและผลอย่างที่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
คะ ในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ที่กรรมการผู้ทรงเกียรติท่านอาจารย์เมธาซักเซสนะเดี๋ยวท่านบอกให้กลับมาที่เดิมแล้วนะท่านชี้แล้ว
นี่นะคะก็ยัง อันนี้รออยู่นะคะรอบรวมนะคะ
อย่างนั้นนาทีระทึกใจนะฮะ
ร้านเพื่อนเสีย แอดมินนึกว่าจะได้จบคลิปแล้วนะคะไม่ใช่นะคะก็มีการรวมนะคะ
เดี๋ยวสักครู่อีกสักครู่ก็คงจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเก่งเล็กหรือจะสู้เก่งใหญ่เก่งใหญ่จะถอยหรือไม่นะฮะ
เอ่อ ค่ะ ก็ดูรอบสุดท้าย ในรอบในในภาคเที่ยงนะ
มีอะไรกรรมการผู้ทรงเกียรติส่งซิกผมได้เลยนะฮะ
รวมนะคะ เป็นวัวฮาลาเล่ใช่ไหมคะ ชาโลเล่ เฮ้ย คนไม่เคยเลี้ยงวัวกับไม่หูซื้องัวได้บ้านี้ นะคะเพื่อนซีวัวชาลาเล่นะเดี๋ยวรอนะคะว่าอาจารย์จะให้
นะผมดู อยู่ข้างบนสวยทุกตัวนะส่วนวัวที่ยัง
ตัวไหนนะคะเก่งเล็กหรือเก่งใหญ่นะคะ
ไม่ได้รับรางวัลเราต้องฝึกนะ
ในวันนี้นะคะ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับเมื่อครู่
อันนี้ก็ฝึกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
แต่เราเรา
ไม่ว่าจะเป็น showmanship ก็ดีไม่ว่าจะเป็นตัวเดียวเดินอีกรอบหนึ่งนะท่านยัง
เราชอบตัวเล็กกับเบอร์ยี่สิบสองนะ นี่เดินอีกรอบนะคะ
ท่านยังข้องใจอยู่ท่านบอกว่า เอาอีกสักรอบได้
เดินเข้าใจ ถ้าตัวไหนพาเดิน
ยังข้องใจอยู่ที่ว่า
และเดินได้เก่งตัวนั้นก็จะให้ความร่วมมือก็จะ
จะให้ ตัวไหนสองตัวก็สวยทั้งสองตัวแต่หนึ่งอยู่อยู่ในใจท่านลองลองมาเดาที่ตัว
คือผู้ชนะนะคะ นี่ ก็ เห็นนะคะ
หมายเลขสิบเจ็ดอ่าหมายเลขสามหรือหมายเลขยี่สิบสองดูนะฮะจูงขนาดแม้กระทั่งจูงก็ดังด
แต่ หมายเลขสามู จะล้มแชมป์ล้มยักษ์ไหมคะ
กรรมการนะฮะ โชว์แมนผู้บังคับสัตว์ก็ยังเดินไปด้วยดูท่านไปด้วยนั่นคือที่เขาล่ำเรียนมาฝึกอบรมมา
อ่าล้มมาหลาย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 รอบแล้วนะ นี่ ฝึกมานะเพื่อนสี่นะคะ นี่ก็คือ เนี่ย
ในการพัฒนานะฮะอย่าง
เบอร์ยี่สิบสอง
น้องๆที่เป็นโชว์แมนนะครับผมเห็นตั้งแต่
เขาเดิน แล้วก็เขา
ยังเป็นหนุ่มจนทุกวันนี้จน
ไม่ดื้อเลยนะคะเพื่อนซี
ก็ยังเป็นหนุ่มขึ้นอีกเรื่อยๆอยู่
นี่คือการประกวดโคในวันนี้นะคะ
ก็ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีเยี่ยม
น่ารักมากเลยนะคะซีเดี๋ยวเราเก็บภาพ ไว้ขึ้นปก
ขยับขึ้นนิดนึงนะฮะกรรมการบอกนะฮะนี่ เดินไปแล้วนะว่าว่าตัวไหนนะดูที่ว่าจะเป็นนะดูล่องดูตัววัว
สวยจริงๆถ้ากรรมการจะชอบตัวเล็ก
เอาละฮะ ไม่มันใจเดินดูตัวหลังอีก
นะคะ แต่เราชอบตัวใหญ่นะพี่เขาสวยด้วยนะคะ
อ่า
เออ
อ่า
ได้แชมป์
มาแล้วนะครับท่านจันไปนะฮะมาดูด้วยกันเชิญครับจันเมธาครับ
ไปมันมา ตัวเล็กแน่นอนจริง
ก็ มาถึง
ชาโรเล่ว่ะ
ๆอ่า
นาทีสุดท้ายนะครับของการตัดสิน
เอา
ไอ้จอห์นวิกใช่ไหม
ลูกผสมยุโรปลูกผสมชาโรเล่นะครับของวันนี้นะครับ
ชาลาเล่นะคะเพื่อนซีเรา
ก็
สุดท้ายแล้วนะ
ถ้าอาจารย์เป็นผมอาจารย์ก็คงจะเครียดนะครับ
อ๋อตัวนั้นลูกไมสโตน
อืม
เพราะไม่รู้จะเลือกตัวไหน
แล้วพี่เสียดายน้องนะอาจารย์เมธา
อ่า
ก็ผมเป็นผมก็ถอยรถมาเลยครับเอาขึ้นรถกลับบ้าน
สุด เอาขึ้นรถกลับบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ได้ทั้งหมดทั้งสี่สี่ตัวเลยครับ
ทั้งสี่ตัวครับ
เขาดีทั้งหมดทั้งสี่ตัวขอเสียงตบมือให้ด้วยครับผม
อ่า ครับอาจารย์บอกว่าดีทั้งหมดทั้งสี่ตัวนะคะ
ครับผมตบมือนะครับคือกำลังใจนะ
แต่ก็มีตัวหนึ่งที่อยู่ในใจนะ
นะครับที่ผมกล่าวไปเมื่อตอนต้นของการตัดสินนะครับ
อืม
ของรุ่นคลาสแรกเนี่ยให้ดูความสม่ำเสมอของการคัดเลือกงัวนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เหตุผลอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
คือให้เหตุผลกับการเลือกเนี่ยมันมันสอดคล้องกัน
อืม
นะครับ แล้วท่านจะดูนะครับว่าที่ได้
เนี่ยพี่นาได้ขายถ่าย
ได้ calf champion กับ reserve calf champion มีคุณลักษณะที่คล้ายกันมาก
เอาไปทำอะไรไม่ได้ขาย
ครับ แล้วก็ junior กับ reserve junior ก็มีลักษณะที่คล้ายกันแทบจะเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับผมต้องบอกว่าเนี่ยคือการคัดเลือกคัดสรรงัวที่หลากหลายที่มา
ครับ
สมที่ได้รับถ้วยพระราชทาน
นำเสนอให้ตัดสินให้มัน ให้มันออกมาในตอนสุดท้ายเนี่ยให้มันมีความคล้ายกันก็คือ pattern
สมเด็จ พระองค์เจ้าอาทิยาธรกิติคุณนะคะ
ครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญ
ชิงถ้วยพระราชทาน
นะครับของการที่มีต้องมีประสบการณ์ที่อยู่กับงัว ผมก็อยู่มาทั้งชีวิต
ครับ
นะครับ แล้วก็ก็ต้องมาท้าทายตัวเองว่าในอะไรที่เราไม่รู้ที่รอที่จะเข้ามาเนี่ย ให้ผมพิจารณานะผมจะมีสมาธิมีเหตุผลนะครับ
เลือกเลยอาจารย์
ในการตัดสินที่ที่เสมอต้นเสมอปลาย ผมไม่รู้จักนะครับ โดยส่วนตัวทั้งสี่ท่านนี้นะครับ
ครับ
ไม่ได้ตัดสินที่คนจูงไม่ว่าความสัมพันธ์ไม่ไม่ใช่นะครับ ตัดสินด้วยกับคุณลักษณะของความเป็นสายพันธุ์ชาโรเล่นะครับ ที่ผมให้เหตุผลไปว่าจะต้องมีใบหน้าที่เป็นเพศเมียลำตัวที่ยาว สัตว์เศรษฐกิจ สันหลัง สันในที่มีคุณค่าสูงนะครับสะโพกบั้นท้ายนะครับที่ประกอบไปด้วยกับมัดกล้ามเนื้อ topside นะครับ knuckle นะครับเนื้อเนื้อไอเคนะครับที่ต้องมีความกว้างและบรรจุต้องแลกออกมาจากกระเพาะสี่กระเพาะที่ไม่มีพุงเยอะเกินไปนะครับ ที่ผมบอกว่าพุงเนี่ยต้องไปทำงานนะครับแลกออกมาเป็นเนื้อให้ได้นะครับ มีลักษณะสันหลังที่ยาวลำตัวที่ยาว โครงสร้างดีกระดูกเดินและเดินได้ดี
อย่าบอกนะว่าอาจารย์จะออกตัวเล็กนะคะ
นะครับ ให้ความร่วมมือ showmanship is part of the show นะครับนี่สิ่งที่จิมวิลเลียมได้พูดไว้ตอนที่ท่านมานะครับ
อ่า แอดมินชอบทั้งสองตัวนะคะ
ที่พัทยา
น่ารักมาก
ไอ้ไมสโตนตัวเล็กที่โต้งขอซื้อไปยื่นซื้อเป็นลูกไมสโตนนะ
นะครับปี 2012 ครับ ท่านให้ความสำคัญกับการประกวด ท่านเองยังประกวดงูอยู่ในอเมริกาทุกวันนี้
ที่ขายไปปีก่อนเออ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ไมสโตน
ท่านให้ความสำคัญมาก ผมก็เอาท่านมาเป็นไอดอลผม แล้วก็ทำมา
แม่
เราต้องการให้ทุกท่านนะได้วิชาตรงนี้นี่คือการส่งของผม ผมส่งต่อตรงนี้ให้เรื่องเล็กๆน้อยๆให้กับพวกท่านทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการพัฒนาพันธุ์และประกวดพันธุ์
คลิปนี้ยาว 15 นาทีเลยนะคะ FC เรานึกว่าเราจะ
ทั้งหมดนะครับ
จบแค่ส่วนนั้นไม่ไม่ใช่นะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ไปด้วยกันคล้ายๆกัน
เรามาสรุป
ที่ว่าใครทำก่อนก็จะนำก่อนใครหยุดก็จะโดนแซง
ถ้วยแชมป์ใน ในรอบนี้ไปด้วยกันนะคะ FC
ลูกต้องดีกว่าพ่อลูกต้องดีกว่าแม่
ลูกต้องดีกว่าพ่อ
ครับนี่ก็คือข้อมูลนะครับ เพื่อจะให้เราประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำของอาเซียนนะครับ วันนี้เราก็มีกัมพูชาสนใจมาเลเซียนะครับลาวครับ แล้วก็จีนนะครับ
ครับ
เอ่อก็ทางพม่าด้วยเมียนมาด้วยนะครับ ก็ต้องการทำให้ให้ให้เกิดเอ่อการค้าขึ้นมา
ครับ
เพราะเราคือแหล่งของเทคโนโลยีด้วยนะครับ
อืม
เราคือแหล่งของการเอ่อนำผู้นำการพัฒนานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับดวงสุดาด้วยนะครับที่นะครับเอ่อพยายามผลักดันนะครับ ถึงแม้ว่างบจะน้อยก็จริงนะครับแต่ผมมองแล้ววันนี้ผมดีใจมาก
อ่า
ผมไม่ได้ต้องการจำนวนที่เยอะ
ครับ ครับ
แล้วไม่มีคุณภาพ
ครับ
ต้องการจำนวนที่น้อยแต่คุณภาพเต็มแก้ว
คุณ สูง
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจมากที่ผมได้มาตัดสินคุณภาพสูงมาก
ครับ
นะครับของชาโรเล่ผมตัดสินมาหลายสนามแล้วนะครับ
ครับ
ผมตัดสินมาหลายสนามในประเทศไทย ผมผมคิดว่าที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจและดีใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ตัวเล็กเนี่ยที่ได้ได้ calf champion มาเนี่ย เป็นงัวที่เขาเขาเขาดีกับพ่อกับแม่เขาแน่นอน ผมไม่เห็นพ่อเห็นแม่เขาผมรู้เลย ผมดูแล้วรู้เลย องค์ประกอบของเขานิสัยของเขา
ใช่อาจารย์ไป
นะครับออกมาดีอายุของเขา
ไป ไปตัวเล็กแล้วมั้ง
เล็กมาก เล็กมาก
ครับ
น้องหนุ่ม
นี่คือพลังของพันธุกรรมไงครับ
ตัวตัวเล็กหรือเปล่าลูก
เนี่ยค่าของพันธุกรรม
อืม
พันธุกรรมคืออะไรเราต้องจ่ายนะครับให้นายฮ้อยเข้าใจด้วยนะ
เอ อ
เพราะภาคอีสานมีนายฮ้อยเยอะ
ใจเต้นตุกตุกแล้ว FC
ใช่
นะคะทุกคนนะ
อยากได้พันธุกรรมที่ดีแต่ไม่จ่าย
ครับไม่กล้าจ่าย
ไม่จ่ายครับ
อ่า
ไม่จ่าย
นะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพันธุกรรมที่ถ่ายออกมาที่ดึงออกมานะครับเราเห็นเลยเนี่ยทำไมเล็กถึงออกมาได้ดีขนาดนี้เพราะค่าของพันธุกรรม
อืมฮะ ครับ
การคัดเลือกพ่อพันธุ์การคัดเลือกแม่พันธุ์
อืม
โชว์สิบหกนาทีเลย
วันนี้เขาน้ำหนักน้อยมากแทบจะเป็นงัวหย่านมนะครับเพิ่งหย่ามาไม่ร้องนิสัยดีให้ความร่วมมือดี
ครับ ครับ อืม
เราจะเห็นว่าหัวไหล่หน้าเขาจะถ่างออกถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ามองตรงผมเนี่ยแต่ซี่โครงที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยเขายังไม่ได้
ออกเลขแง่แง่งานนี้
มีเนื้อ เนื้อซี่โครง
ครับ
ที่พัฒนาขึ้นมาเลยเพราะด้วยกับความที่อายุน้อยและเป็นเด็ก
อ่า อ่า
แต่ตัวที่ได้ junior champ มาเนี่ย อายุ 21 เดือน 22 เดือนในคลาสนั้น
ครับ
นะครับ มีมีการพัฒนาของเนื้อซี่โครงมาเต็มแล้ว
ครับ
แต่ถ้าย้อนกลับไปในวัยเดียวกัน ก็จะมีลักษณะเหมือนกันเลย การที่สร้างเนื้อซี่โครงที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ยยังไม่มา
อืม
ถ้าอายุอายุเด็กเท่านี้นี่คือ นี่คือดูว่าทำไมหัวไหล่หน้าเขายังไม่ไม่ไม่ smooth เพราะว่ายังไม่สร้างเนื้อซี่โครงเท่านั้นเอง
จะออกอะไร นางงามนะคะเพื่อนๆวัวนางงามจะออกตัว
ครับ
อันนี้เปรียบเทียบให้ฟัง
ไหน มาดูกันนะคะ
นะครับแต่อันเนี้ยอายุเขามาเต็มวัยแล้ว
เต็มใบ
พัฒนา
ระหว่างเก่งเก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะคะ
ทุกอย่างสมส่วนหมดแล้ว นะครับ ก็ทำให้เขาดู smooth ดูราบรื่นตั้งแต่หัวจนท้ายนะครับ
สวยนะ FC
แล้ว วันนี้ที่ผมเห็นโดดเด่นนะครับ ก็คือเออการการที่เห็น muscle pattern นะครับ ไม่เกินความเป็นเพศเมียหรือ feminine ของผมเนี่ย ทั้งสองตัวที่ผมคัดเข้ามาเนี่ย ผมเห็นอยู่ครับ อย่างตัวเนี้ยผมก็เห็น เห็นเห็นเห็นกล่องของเขาเห็นมีการพัฒนานะครับ สันหลังที่เต็มนะครับ แต่ถ้ามาดูตัวเล็กซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไปตามดูออกสนามไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวไปตัด
จะเห็นว่าการเห็น
อืม
pattern ของการแสดงในอายุที่น้อยเนี่ยนิสัยดีมากเลยนะครับจับก็ไม่ทำอะไรนะครับ
อืม
เนี่ยเราจะเห็นการพัฒนานะครับ มัดมัดเลยนะตามธรรมชาติที่เพิ่งจะแลกอาหารได้ไม่นาน
ครับ
นะครับ จากพืชธัญธัญธัญอาหารนะครับ ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุกรรมที่เราเห็นจริง ๆ แล้วก็พุงก็ไม่ได้ไม่ได้ห้อยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าตัวนี้แหละครับคือ grand champion ของผมครับ
ว้าว
อ้าวหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เดชาสักเซตอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
ออก เล็กจริงๆ FC โหเห็นไหมคะ เจอนะคะนี่คือ
นี่แหละครับองค์ความรู้หลายเรื่องนะครับที่ท่านได้มอบให้กับพวกเรานะฮะ
ค่ะ
นั่นคือวัวเป็นสัตว์เศรษฐกิจลำตัวต้องยาวสะโพกกระดูกอะไรเดินดีนะฮะให้ความร่วมมือนะฮะโอ้โหมาดูนะครับ
เก่งเล็กจริง ๆนะคะ FC น่นนะคะ
มาดูตัวที่เป็น reserve นะครับ
ก็ สรุปแล้วเบอร์สามได้นะคะเป็น
สองตัวนี้เดินให้ผมอีกรอบ
เบอร์สวยนะคะ
เอาอีกรอบหนึ่งนะอาจารย์จะสั่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ก็ นะคะ
แล้วผมจะตัดสิน
ดูดิ
Reserve Grand Champion
โอเคฮะ
ไม่แน่เด้อผมรำเลยนะเฮียผมม้วนม้วนหน้าเข้าสนาม กูไม่เคยชนะตัวนี้มาหกสนามจริงกูแพ้ อะอะไรนะ
อ่าเพื่อน FC เดี๋ยวเราเข้าไปตัดเป็นสองคลิปเลยนะคะอืม
ทำไมมีเดียมกินอะไรเงี้ย
เฉียนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเป็นสองคลิปนะคะเพื่อน โอ้ย โทษด้วยโทษ ตัดเป็นสอง EP นะคะ ก็เป็นแชมป์แชมป์รวมนะคะ แล้วก็แชมเปี้ยน
แอบลุ้นในใจดิ
นะคะ อันนี้เราจะเอารองเหรอพี่ หรือที่หนึ่งที่รองอะเอานะคะสองตัวใครจะเข้ารองนะ
คู่นะและตัวนี้ที่เป็น Reserve Grand
อันนี้ใครจะเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาชมกัน
Champion หมายเลขสิบนะฮะหมายเลขสิบนะครับวัวชื่อนิวกี้จากซันบามันแอนชาโลเล่จังหวัดสุรินทร์
โอ้ย เล็กเอาเลยใช่ไหม
กลุ่มผู้ฝึกงานซันบามันแอนชาโลเล่นะครับขอแสดงความดีใจด้วยครับในการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ทรงยศกิตติทรงธวัฒน์นะฮะคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี
พี่ แพ้เหรอ เนี่ยนะคะ FC สรุปแล้ว เล็กทั้งคู่นะคะ อันนั้นได้ที่สองนะคะเบอร์สิบนะคะ อันนี้เบอร์สามนี้ได้ที่หนึ่งนะคะ
เชิญนะครับ
เดี๋ยวเราไปเก็บภาพข้างในกันนะคะ
ท่านอาจารย์ทรงยศตรงนี้ค่อยมานั่งนะครับ นั่นคือผู้จูงหมายเลขสามชื่อมะลิพงศรีฟาร์มสุรินทร์ประกรณ์กิจฟาร์มกลุ่ม
อันนี้ รับรางวัลพรุ่งนี้นะคะ
ศรีสะเกษบิดเดอร์นะครับ
ชนะเลิศ อันนี้รางวัลรองนะคะ
โอ้โหดีใจด้วยนะครับได้ถ้วยใบแรกแกรนด์แชมเปี้ยนและดีใจกับ
นะคะเพื่อนสี่
Reserve Grand Champion นะครับนั่นคือผู้จูง
ก็ อันนี้ก็คือ รอง
หมายเลข
รวบรวมนะคะ ก็ในงาน
หมายเลขสิบนะฮะ
มหกรรมประกวด
เป็นหมายเลขสิบวัวชื่อตัวนี้ชื่อมิลกี้นะครับ
คัด นะน้องมิวกี้นะคะ
มิลกี้จากซันบามันแอนชาโลเล่จังหวัดสุรินทร์
ก็ได้รองนะคะ บามันแอนชาลเล่
ถูกพูดซันบามันและชา
ก็เราก็
แอนชาโลเล่เรามาเจอกันนะครับหลังจากมอบถ้วยรางวัลเสร็จนะครับเจอกันที่เวลา
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ ขอขอบคุณเพื่อน FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
13.30 ขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการและเจ้าของวัวนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ
ที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ อย่าลืมนะคะ
ขอแสดงความดีใจด้วยและขอบคุณท่านอาจารย์เมธาซักเซสเป็นอย่างสูงนะครับ
ติดตามชมคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
มาเจอกันในช่วงบ่ายโมงครึ่งก็แล้วกันนะครับมาดูดูว่า
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ
วัวเมืองร้อนในแถบเอเชียนั้นเป็นยังไงช่วงบ่ายโมงครึ่งมาเจอกัน
นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจะมีแก่ทุกคน
นะครับท่านทานข้าวก่อนนะครับ
ดีใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเจอกันที่นี่บ่ายโมง
ค่ะ ค่ะ